สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับทัตสึมากิ ยู อาร์ ประกายแสง NuTTy ฮะเออเราอยู่ในดีของน้องนนท์นะครับ แต่ตั้งชื่อนี่ อาร์ พี จี เอ็น เอ อย่าดราม่านะน้องเขาบอกไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร ชื่อนี้มันเท่ดีนะครับเออตั้งชื่อตามคุณตายเลยนะครับผมและนี่ฮะทัตสึมากิฮะที่ผมมาอัดในวันนี้ครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ารูปร่างมัน รูปร่างมันวันสุดท้ายแล้วครับ รูปร่างของทัตสึมากิเนี่ยฮะนี่ฮะวันสุดท้ายแล้วครับเหลือหกชั่วโมงก็เลยต้องมาอัดนะครับผมผมจะเล่นทัตสึมากิ ยู อาร์ ให้ทุกคนได้รับชมนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ไอ ดี นี้คือสายฟรีครับ สายฟรีที่มีเพชร สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสี่พัน นะครับนี่ฮะ ผมบอกเลยครับสายฟรีนะครับไม่เคยเติมมาก่อนนะครับ เนี่ยไม่เคยเติมมาก่อนนะครับผมนี่เลย ไม่เคยเติมเลยนะครับ ไม่เคยเติม แล้วประเด็นคือ ทัตสึมากิและเมทัลไนท์ครับ เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยแต่แต่เขาไม่มีคออัศวินจักรกลนะครับผมต้องใช้คอซอมบี้แมนนะครับ แต่ว่าก็สุดแล้วนะ มีทั้งทัตสึมากิแล้วก็เมทัลไนท์นะครับผมเออผมยังไม่ดูของเมทัลไนท์นะครับเมทัลไนท์ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมกดให้ดูเร็วๆเพราะว่า อ่าเดี๋ยวพาไปดูศึกด่วนนะครับผมของประมาณนี้ ส่วนทัตสึมากิก็ของประมาณนี้เลยนะครับผม สายฟรีนะครับเน้นเน้นย้ำนะครับว่านี่คือสายฟรีนะครับผม นี่คือสายฟรีนะครับเซิร์ฟจีนนะครับผมทัตสึมากิ ยู อาร์ ตึงๆ แล้วดูแอนิเมชันการเคลื่อนไหวตรงนี้ฮะหินลอยตามแบบทื่อๆแข็งทื่อๆแล้วก็ดูดูดูตรงดูตรงกระโปรงตรงตรงชายกระโปรงปุ๊บดูตรงชายกระโปรงปุ๊บเป็นไง เออเนี่ยแหละ เนี่ยแหละฮะเซิร์ฟจีนฮะ แปลกๆเหมือนกันนะแต่ว่าภาพคมกริบคมกริบเลยนะฮะสำหรับเซิร์ฟจีน กิจกรรมตอนนี้คือบอกเลยว่าตอนนี้ เซิร์ฟจีนนั้นครบรอบสี่ปีนะครับผมครบรอบสี่ปีนะครับแล้วระบบใหม่ๆก็มีอันนี้ด้วยนะ มีการที่แบบว่าอ่าอัพสมุดอะไรสักอย่างนะครับผมไม่ค่อยรู้นะครับแล้วก็นี่เอาสายพลังมาใส่ได้นะครับผมนี่ฮะสายพลังมาใส่ได้นะครับเซิร์ฟไทยยังไม่มานะครับแล้วตรงนี้เป็นตาฮีโร่ระดับ S นะครับผมฮีโร่ระดับ S เอ่ออะไรก็ไม่รู้น่าจะอัพพลังขึ้นไปได้อีก อีกทีนึงนะฮะเนี่ยฮะพวกนี้ฮะอ่าเนี่ยมาให้ดูคร่าวๆนะครับผมสำหรับวันนี้แม่ แต่ผมยังหานี่ไม่เจอเลยไอ้ที่มันเลือกเลือกตัวได้ มันจะมีกิจกรรมที่เลือกตัวได้นะครับอันนี้ตุ่นปกตินะ มันจะมีกิจกรรมที่แจก SSR ฟรีนะครับผมนี่ฮะแจก SSR ฟรีเราสามารถกดได้แล้วก็เลือกจนกว่าที่เราจะต้องการได้นะครับผมมันจะสุ่มให้แต่ละวันนะครับผมมันก็จะมีเลือกแต่ผมไม่กล้ากดกลัวไปรับของน้องแล้วน้องไม่อยากได้ นะ <laughs> ครับผมแล้วตรงนี้โอ้โหมีเกลิวเกลิวนะฮะเกลิวกันชุบ แล้วก็ปกตินะครับผมรองเท้าทัตสึมากิก็ไม่ได้จัดนะครับผม แล้วก็มีอันนี้ฮะวงล้อตอนนี้เป็นเกริวนะครับวงล้อเป็นเกริวแล้วก็ส่วนแท่ง support เป็นกาโล เอส อาร์ บวกนั่นเองนะครับโอเคไปเคศึกด่วนแรงที่สุดดีกว่าครับอันนี้เล่นได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับทีมที่น้องจัดนะครับก็ตามนี้ครับบอกเลยว่าหน้ากากหวานนี่เจ็ด หกดาวนะครับจะบอกเจ็ดดาวหกดาวนะครับผมหกดาวแหมไม่รู้จะแทนตัวอะไรดีจริงๆแทนมูเมงไม่ก็ดาร์กชายก็ได้นะสำหรับเมทัลไนท์นะครับผมว่าเมทัลไนท์ลงดีกว่าเพราะทุกคนก็คงอยากอ้าวสายเอาเดี๋ยวนะ สายต่อสู้ไม่พอไง เดี๋ยวนะสายต่อสู้เขาเอาสามตัวสายอาวุธโอ้โห แม่เสียดายเดี๋ยวนะมีตัวอื่นให้ลงไหมเนี่ยเพราะไม่มีคออื่นแล้วมีคอปาคุซันนะ แต่คอซอมบี้แมนก็ดีกว่าหรือเปล่าฮะตรงนี้เฮ้ยแต่ผมว่า คอปาคุซันแล้วเมทัลไนท์ลงนี่อยากเห็นเมทัลไนท์เหมือนกันนะ เออเอาไงเอาสองตาแล้วกันนะครับผมเอาทัตสึมากิเฉิดฉายก่อนแล้วกันคอซอมบี้แมนที่น้องจัดไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเมทัลไนท์จัดกับคอปาคุซันแล้วกันนะครับผมเอาพลังน้อยๆก่อนเผื่อแพ้ดีหรือเปล่าไหนดูทีมซิ ดูทีมซิว่าสู้ได้เลยโอ้โห อย่างนี้ก็สู้ได้อยู่แล้วหรือเปล่าฮะเรามีทัตสึมากิ UR จังหวะนี้ครับไปครับ แหม เรารูปร่างทัตสึมากิมาอย่างนี้โอ้โหทัตสึมากิโหลดเป็นคนแรกเลยนะโหลดฉากเป็นคนแรกนะตรงนี้ไปครับผมขอเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่น่าจะเปิดอยู่แล้วนะแล้วก็กด auto กันไปเลยครับไปครับตรงนี้ครับโซนิกครับเปิดไปก่อนเลยครับฝังสี่เงาไม่พาเข้าป่าครับอาวุธธรรมดาจึกไปตรงนี้ฮะแล้วมาครับฟูยุไคเฮียเตะ เปิดแอนิเมชันค้างผมลืมไปขอโทษ เออว่ะมัน bug แอนิเมชันนี่ว่ะ นะครับผม ขออนุญาตเปิดใหม่เลย เปิดใหม่เลย นะครับผมเข้าใหม่ ผมไม่ตัดต่อนะผมเข้าให้ดูเลย <laughs> ผมเข้าให้ดูเลยนะครับผมอ่ะ กลับมาที่ หน้าจอก่อนอ๋อผมจะบอกว่าหน้าต่างหน้าต่างการโหลดอ่ะมันดีมากเลยนะ หน้าต่างการโหลดของเซิร์ฟจีนอ่ะ คือมันไหลลื่นและเข้าเกมโคตรไวฮะตรงนี้ ดูนะฮะนี่ของน้องเซิร์ฟห้าศูนย์สี่นะครับนี่ ใช้แอนิเมชันของทัตสึมากิยังค้างอยู่นะฮะ ยังค้างอยู่นะฮะเออบอกเลยว่าเซิร์ฟจีนค้างฮะ bug เป็นเป็นแบบ bug นะฮะต้องปิดแอนิเมชัน กลายเป็นต้องปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่นะฮะรอแป๊บนึงฮะเซิร์ฟจีนโหลดเร็วเร็วกว่าเซิร์ฟไทยมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นโหลดเกมโหลด patch โหลด โหลดตอนหน้าจอ login โหลดตอนเข้าเกม นะครับผมโหลดเร็วกว่าหมดและภาพสวยกว่าหมดและ frame rate ดีกว่าหมดนะครับผมสมกับเป็น สมกับเป็น เซิร์ฟตั้งต้นนะครับผมเอาละครับตรงนี้เราขอเคลียร์ใหม่อีกทีหนึ่งแล้วเราจะไปจัดกันที่ สี่สิบสอง นี่มีอะไรโอ้โหคออัศวินจักรกล bye bye ครับไม่เอาดีกว่าโอ้คออัศวินจักรกลอีกแล้ว เอานี่แหละกันเอานี่ละโอ้โหนี่มีท่านเมทัลไนท์แล้วก็ทัตสึมากิมันมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะไปลุยกันเดี๋ยวปิดแอนิเมชันก่อนเลยนะครับผมมาโหลดมาจังหวะนี้ โอเคโหลดทัตสึมากิกันมาก่อนนะครับผม มาครับแล้วก็ขอปิดแอนิเมชันครับเพื่อการลด bug นั่นเองฮะแล้วโซนิกเปิดมาก่อนเลยฮะเนี่ยแล้วเสกฟูบุกิมาตรงนี้ครับไปครับฝังสี่เงาใส่ราชาใต้ดินไปหวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาแล้วครับฟูยุไคเฮียเตะปาปาปาเรียบร้อยครับจบเกมครับ ฮะ ฮะ มันเร็วเร็วเร็วมองไม่ทันเลยใช่ไหมลุงงี้เปิดแอนิเมชันเดียวแต่เปิดแอนิเมชันมันมัน bug นะฮะ ไหนมาดูดิ ถ้าโอ้โหถ้าสู้อักับอัศโอ้โหแล้วเขามีดาร์กชัยก็มีโกลิบาสโอ้โหสู้ไม่ได้แน่นอน อ่ะอันนี้อันนี้สู้ได้อันนี้สู้ได้ผมเปิดก่อนได้เปรียบจริงๆว่ะถ้าไม่ใช่คออัศวินจักรกลนะมาครับโหลดมาฉากมาจังหวะนี้ครับทัตสึมากิเปิดมาก่อนเลยฮะแล้วโซนิกฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนนะฮะตรงนี้มาครับรับแรงกระแทกครับ buff ความเร็วขึ้นมาปุ๊บแล้วฝังสีเงาใส่หน้ากากหวานไปหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้ววานฟ้าฟูยุไคเฮเตะเอือ ตายหมด เอือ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 โอ้โหโอ้โหโซนิกแล้วโอ้โหแล้วแล้วฟูบุกิยืนเดี่ยวๆอย่างนั้นคือยังไง คือยังไงทัตสึมากิไปหวานแล้วแล้วยังไง เออ แล้วยังไงต่อหมัด Goketsu แตกเลยไหมเอือ เฮ้ยฟูยุไคเฮเตะอีกทีหนึ่งเอื้อเรียบร้อยโอ้โหใครเปิดก่อนชนะจริงๆว่ะใครเปิดก่อนชนะจริงๆว่ะอ่ะเดี๋ยวไปลอง ลองคอบาคุซันบ้างดีกว่าจะได้เอาเมทัลไนท์มาเห็นด้วยเออเดี๋ยวโซนิก buff ความเร็วเดี๋ยวหาที่มันไม่ใช่คออัศวินก่อน โอ้โหนี่โซนิกเขาจะเปิดก่อนไหมเนี่ยแต่โซนิกเราห้าดาวแล้วเนี่ยแต่ว่ายังสี่ดาวม่วงอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บหนึ่ง นะครับณจุดๆนี้ จัดทีมเดี๋ยวเอาเมทัลไนท์ นี่เลยแล้วกันแล้วก็ บาคุซันแทนหน้ากากหวานเอาแค่สองตัวนี้ก็พอแล้วใช้คอเป็นคอบาคุซันนะครับ อ่ะใช้แค่ใช้แค่เมทัลไนท์กับทัตสึมากินะครับผม ลองดูลองดูมันเท่มากเลยอ่ะ มันเท่มากเลยอ่ะไว้ข้างหลังมันจะโจรอ๋อมันจะโดนโซนิกถ้าไว้ข้างหลังมันจะโดนโซนิกโอเคมา ลองสู้ดูว่าไอ้ต้องวัดกันที่ความเร็วก่อนโอเคถ้าเราได้เปิดก่อนเราจะได้เห็นเมทัลไนท์นะครับ <laughs> มาครับจังหวะนี้นั่นแหละครับโซนิกเขาเปิดก่อนนี่ต้องลุ้นด่วนพอสมควรนะครับต้องอย่าลืมนะครับว่าน้องเขาสายฟรีนะครับก็การที่จะหาอุปกรณ์ความเร็วมาได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับแต่น้องเขามีตัวละครให้เรามาได้มาเล่นกันแบบฟรีๆอย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนนท์ด้วยครับผู้ยกไข่เฮียเตะมาจังหวะนี้ยังรับแรงได้ดีๆอยู่แล้วดูจิกัวโยมาตรงนี้จิกัวโยเป็นไงแรงไหมก็แรงอยู่แต่ทัศน์กิเรายังยืนได้อยู่มาครับฝั่งซีครับเอ้าใส่อู้ยังดีครับติดไม่ย่อท้อครับตรงนี้ซอมบี้แมน อันตีมาเฮ้ยเรามีโอกาสแล้วครับตรงนี้ครับมาครับโซนิกครับฝั่งซีเอาใส่ดาร์กชายติดไม่ย่อท้อครับแล้วก็มาต่อครับฟูยุไคเฮียเตะปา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 ไปตรงนี้สิบเอ็ดล้าน damage แล้วบุกีต่อละปาจิกัวโยปาปาปาไปสวยงามครับกาโลสูคือกบาลเมทันไนท์มาแล้วครับเมทันไนท์มาแล้วซุยฮัตซูตุ้ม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 เรียบร้อยครับคู่ชนะไปฮะ โอ้โห อยากดูต่อไหมฮะอยากดูต่อไหมฮะเดี๋ยวดูต่อเดี๋ยวจัดให้ครับโอ้ยังจุใจไม่พอเลยฟูยุไคเฮียเตะ ทีนึงหายหมดทีมฮะยกตีคอสวินเราจะไม่เราไม่จะไม่สนนะฮะ มาครับโอ้ตรงนี้มี มีพูลีพูลีพีซันเนอร์ครับมาลองดูฮะทัตสึมากิ ยู อาร์ อ่ะแล้วโซนิกเปิดก่อนจบไวแน่นอนครับมารอดูเลยฮะตรงนี้ไปครับชาร์จพลังซูเปอร์ไซย่ามาจากคอบากุซันครับแล้วโซนิกครับปรับความเร็วขึ้นมาตรงนี้ครับ ป่าครับฝังสี่เงาพาโซนิกไปหวันก่อนเลยแล้วก็ฟูยุไคเฮียเตะจากการไล่ตีปาดมาก่อนฮะไปหวันนะแล้วฟูบุกิลุยต่อครับตรงนี้ระเบิดสนามพลังกันไปคุณรุนแรงจัดๆจริงๆแล้วเมทันไนปรับความเร็วขึ้นแล้วซุยฮัตซูมาตุ้ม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 เบชิเนโยแล้วก็ฟูยุไคเฮียเตะนี่ฮะแล้วพูลีพูลีพิซันเนอร์มีโล่ของเกเร็วขึ้นมากันแล้วยังไงฮะตรงนี้ยังติดโล่อยู่ฮะฟูยุไคเฮียเตะอีกทีนึงโอ้โหจะไล่ตีเยอะไปไหนครับไปต่อครับฟูบุกิอ่ะปาบปาบปาบจิกัวโยแต่ติดโล่ครับตรงนี้ฮะหลีเลยขึ้นมาแล้วหนีตีธรรมดาจากซอมบี้แมนนะซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ตายด้วยสนามสนามแรงไอสนามพลังของทัตสึมากิฮะโอ้เจอแองเจิลออบโอบรัดไปตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วเฮ้ยมิทิวมิทิวนั่นคืออะไรเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอระบบใหม่นั่นหรือเปล่า เดี๋ยวเลยเนาะอ๋อดาร์กชายโดนเอาตัวไปแล้วก็โดนใช้ ulti โอเคเข้าใจละโอเคทัตสึมากิโคตรเท่นะครับผมถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ